อย่าซูมหลาย สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทเหมือนเดิม มื้อนี้ก็มาอยู่สะพานใหม่ชลบุรี แม่นปะ
แม่น
นี่มาอยู่กับรถคันนี้ รถใครไม่รู้
ก็ฉัน
ก็ รถ รถใครไม่รู้ รู้แต่ว่าฉันสวย ก็มาอยู่กับพี่สาวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาเล่นอยู่ที่สะพานอย่างก็สะพานใหม่ชลบุรี
อืม
เที่ยวทะเล ทะเล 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 เป็นทะเล
ทะเลสวยมาก ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
วิวก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ หนึ่งจุดเก้า
อืม ซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะ
ในราคา โอ้ ดาวเหรอ
เออ เงินดาว
ดาวในราคาสองหมื่นค่ะ
เติมเลขศูนย์อีกตัวหรือเปล่า เขาจะให้เธอง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ ดูออกมาแบบไม่มี ไม่มีคนค้ำ
อืม
ก็ดาวในราคาสองหมื่น
เติมเลขศูนย์อีกตัว
แบบไม่มีคนค้ำ แบบ แบบไอ แบบไม่มีคนค้ำ แล้วก็อย่างก็
อะไรอ่ะ
แบบไม่มีคนค้ำ แล้วก็แบบไม่ได้ทำงานนะคะ
เออ
เขาบอกว่า
ไม่มีอาชีพ
เออ
ที่จริงจัง ไม่มั่นคงสักเท่าไหร่
ใช่แล้วนะคะ
เออ
ใครสนใจงวด งวด งวดนี้นะคะ อาจจะออกเป็นเลขนี้ก็ได้นะคะ
ใช่
ก็ถ้าว่าคนที่ถามว่าแต่งอะไรไปบ้างแล้วนะคะก็มีแค่ข้างหน้า
อืม อ่ะโอเคว่า
ทิฟฟี่ มีทิฟฟี่กับวัดบูธนะคะ ทิฟฟี่ ลองเปิดไฟเบิง ให้อายเปิดไฟให้นะ อายเปิดไฟเบิง
อ่า
ตึ๊บ นี่ อันนั้นขึ้นสวยแล้วโดเรมอนนะคะ
สวย
ต้องสตาร์ท
อันนี้ก็ประมาณนี้
อืม สวยงาม อลังการงานสร้าง อันนี้หลวงพ่อรวยนะคะ
อ่า ภายในก็มีแค่นี้นะคะ ที่เหลือก็ยังไม่ทำ
อืม บาเบอร์ยังมาแกะ แค่จูนอย่างเดียว
อย่างเดียว อันนี้ก็
จูน
แม็กกับยาง ยี่สิบห้าเดี๋ยวเนาะ
อืม
สองสองห้าห้า
แม่นบอก เออ
ก็สิประมาณนี้ ข้างหลังก็ยังบ่เฮ็ดหยัง <laughs> ยังบ่ได้ไปถอดนะนะเราจับ
เออ
ก็มีประมาณนี้ ก็อยู่อยู่ในราคาที่แบบ ไปกันได้
อืม
ค่างวดก็ค่างวดอยู่จังหวัดนะคะดาวค่าดาวสองหมื่นงวดอยู่จังหวัดนะแปดแปดพันเจ็ดพันเนี่ยเนาะแปดพัน
อ่า
เป็นชื่อเป็นชื่อของแคทเองนะคะ ในความภูมิใจ
ใช่
รถคันแรกในชีวิต
ดาวเองผ่อนเองเออซื้อเอง
เอาเอง เอาเองผ่อนเอง
ไม่มีใครมาเดือดร้อนด้วยไม่มีใครแบบ
ใช่ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องไม่ต้องจำเป็นต้องเอาคนอื่นดึงเข้ามาอยู่ด้วย
เออ
ไม่ต้องเอามาเป็นภาระด้วย
เออ เป็นนี่คนเดียวนะจ๊ะ
ตัวคนเดียวก็ต้องออกคนเดียว
อืม
สถานะก็ยังโสด
โสดอยู่เด้อ
ยังบ่มีไผมาจีบนะคะ อันนี้ก็ เหลือ เดี๋ยวจะไปถ่ายจะถ่ายคู่โอ้คันนี้กับ อีเท่าให้ดูนะคะ
อืมชอบซิ่ง
ว่า ใช่อีเท่าซิ่งกับน้องใหม่ซิ่งนะคะ ก็จะเป็นอีกคลิปแหละที่จะมาถ่ายให้ดูว่าอีเท่ากับน้องน้องน้องใหม่นะคะ จะเป็นยังไง แต่ว่า
มาถือกล้องว่าตลกให้แน่
ฮัลโหล ดูกล้องให้หน่อยจ้า
มาถือกล้องว่าตลกให้แน่
อีเท่าซิ่งอยากเอาอีเท่าซิ่งมา
ถือกล้องว่าตลก
ในความรู้สึกคนขับเป็นจังไดคะ
แรง
โซเฟอร์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อันนี้ก็คนถือกล้องเป็นโซเฟอร์ขับคันนี้นะคะ
อืม พี่ชายเป็นเอง
จ้ะ
ความภาคภูมิใจเด็กเฮ้ยเล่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 เอาอีกว่ะ เป็นยังก็ได้ยังไหนสุดก็ได้
สวยอยู่
ขาวปะหรือดำ
ขาว
น้องแร่กับพี่ขาว
เดี๋ยวสีเธอก็จะสับสารสับสารแล้ว
นี่
ไอ้ยังวะห้าม จังหน่อย เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ที่แบบ ดีคันหนึ่ง โอ้ย
เลิศเยอะ
แต่ละคันแหม คันไหนท่อไม่ดังไม่มีแรงขับนะคะ แต่คันนี้ก็ยังบ่เฮ็ดนะคะ เอาไว้แบบโดนๆก่อนจะไปเฮ็ด อันนี้ก็เอาไป ออกจากศูนย์มาก็ไป
เลี้ยไหม
ไปจูนเลย
เออ ตามนั้น
ขับดีขับลื่น บรรยายนำกันได้เด้ออย่าถือซื่อเด้อ
มือใหม่
มือใหม่ โอ้ยรถมือสองอ่ะทำไงได้อ่ะรถมือสองไฟแดงแม่นบอลุงแจ็ค
อืม
มือสองไฟแดง เราเราติดเราติด
เออ
เราที่มันใส่รถอ่ะ
เฮ้ย สวยดี
สวยเลขทะเบียนก็สวย เจ้าของรถก็สวยมาก
โสดครับ โสด
โสดด้วย
หาคนใช้หนี้ช่วยค่ะ
ถ้ามาตอนนี้พร้อมหนี้สินครับ
ค่ะถ้ามาตอนนี้พร้อมหนี้สินค่ะ
ใช่ ถ้านี่หมดไม่รับแล้วนะ
ถ้าหนี้หมดไม่รับค่ะ
เออ
ถ้ามาตอนมีหนี้สินรับอยู่ค่ะ จะมาตอนหมดหนี้แล้วไม่รับนะคะ ดูว่าเสียงรถแต่ละคัน
แถวแถวทั้งนั้น
คันนี้ก็เดิมๆนะคะไม่ได้แต่งอะไรมากเนาะ
หาเงินอยู่
หาเงินนะคะบัตรเนี่ย ก็ หาเงินต่อไปนะคะหาต่อไปใช้หนี้ใช้หนี้น้องใหม่นะคะ
อืม
น้องใหม่กับอีเท่าซิ่ง
นี่เรา
อีแต่อีเท่าไม่มีหนี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามชมอีเท่า
เดี๋ยวเปลี่ยนสีซะก่อนเถอะ
เออ
ร้ายกันดอก
เดี๋ยวรอรอไปทำสีมาก่อนนะคะเดี๋ยวเอาอีเท่ามารีวิวกับคันนี้นะคะ ว่าคันคันไหนจะดังกว่ากัน
โอ้สุดยอดเลยค่ะนะ
แต่ตอนนี้อีเท่าดังมากเลย เพราะว่าอีเท่าไปทำท่อมา
สวยอะ
เขาเปิดไฟละ
เปิดไฟแล้ว
บรรยากาศ บรรยากาศ
บรรยากาศริมเลนะคะ ริมเล แล้วก็จะมาแก้ใส่รถค่ะเดี๋ยวกัน สักทีละ
นี่กำลัง
เออขึ้น เออขึ้น
เราอยากให้เพื่อนตัว
เอาสิพายอย่างออมรถ เออจ้า ขึ้นดีๆ
ไหวหรือเปล่า
ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ
เธอก็เอาดีๆสิเอาเอามือ
เอาเออกันเหลือมือข้างนึงนี่ไหม
บ่คือแต่ก่อน
โอ้โห
อ่า ชิก็ เอามา
โอ๊ย
นี่
หลักฐานอะไรนี่
เออกีฬา
ไอดี นี่ยังเนี่ย เหลืออีกอันหนึ่ง
อีกจังน้อยเขาก็จะไปเอากระเปิงนี้ออกนะคะเรา
อีกจังหน่อยไปเอากระเป๋า
เดี๋ยวอีกจังน้อยเราจะไปเอากระเปิงนี้ออก
หลักฐานเมื่อวานนี้นะคะใครบอกว่าไม่ได้ไป แล้วกันแล้วก็บเอาทิมแม้แล้วเอามาโยนใส่หลังรถอ่ะ
สอง
เก็บไว้นี่แหละ
เอาไว้บอก ของแท้ ถอยหลังเปิดกระบะนั่งอ่ะ ไปไปถอดเอ้ย ไปถอดอันนี้ออกแล้วก็ไอใส่ไอ้นั่นอ่ะ ใส่อะไร เพิ่นอย่างนะ ต้องซื้อแนวมาปูนี่ ก็จะถอดเลย จริง จักนาทีละ
สิบ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันสีแสงมันสีเบิร์ดมันสีแหล่อันนี้ก็แหล่พอแห้งแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่งแล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่ง แล้วก็เพจพี่สาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ